สวัสดีค่ะ วันนี้มาพาชม New Seiko ไฟว์ Sport Limited Edition Millions Monster นะคะ โดยซีรีส์นี้ออกมา สาม รหัส สาม สีค่ะ แล้วก็ผลิตและจัดจำหน่ายสีละ ห้าร้อย เรือน เฉพาะในประเทศไทยเท่านั้นนะคะ โดยซีรีส์นี้จะ collab กับเหล่ามอนสเตอร์สี่ตาสุดน่ารักจากจินตนาการของ An Officer Die หรือว่าคุณก๊อฟทิติภูมิ street artist ชาวไทยค่ะ โดยการออกแบบแก๊งมอนสเตอร์หลายตานี้นะคะ เพื่อบอกเล่าเรื่องราวในแต่ละวันค่ะ แล้วก็นี่เป็นครั้งแรกที่มีโอกาสได้สร้างสรรค์ผลงานพิเศษบนนาฬิกาข้อมือของ Seiko ไฟว์ Sports นะคะ มาในคอนเซปต์ Perfect Time ค่ะ เพื่อถ่ายทอดลงบนเรือนเวลาทั้ง สาม สี สาม แบบ นั่นเอง สีแรก Night Time Four Eyes มาในรหัส SRPL หกเจ็ด เค ค่ะ เป็นสัญลักษณ์สีตาโดดเด่น ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Millions Monster นะคะ ถูกนำมาเป็นรายละเอียดบนหน้าปัด แล้วก็จะมีตัวเรือนและสายเป็นสแตนเลสเคลือบสีดำ เพื่อเป็นตัวแทนของช่วงเวลาค่ำคืนนั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีโทนสีภาพจำของตัว character สีฟ้านะคะ ถูกนำมาใช้บน chapter ring แล้วก็ชุดเข็มค่ะ แล้วก็ที่เม็ดมะยมนะคะ จะประดับอะคริลิกสีเดียวกันค่ะ ในส่วนของฝาหลังก็จะเป็นแบบ see-through สีฟ้านะคะ เขาจะสกรีน Limited Edition แล้วก็สกรีนหมายเลขของนาฬิกาด้วยค่ะ นี่นะคะสำหรับสีดำ มาต่อกันที่รหัส SRPL หกเก้า เค Morning Friendship นะคะ หน้าปัดเขาจะเป็นโทนสีชมพูนะคะ สะท้อนความอ่อนโยนในช่วงเวลาเช้าที่เปรียบเสมือนการเริ่มต้นวันใหม่นะคะ แล้วก็จะมีลายเส้นของเหล่าแก๊งมอนสเตอร์ทั้งสี่บนหน้าปัดนะคะ ตัดขอบด้วยขอบ bezel สีดำเพื่อดึงดูดให้นาฬิกาดูโดดเด่นนะคะ แล้วก็จะมีแล้วก็จะมีจุดเล็กๆที่เป็น โฟร์ Eye ที่ตำแหน่ง เก้า นาฬิกาค่ะ แล้วก็มีเม็ดมะยมที่ประดับอะคริลิกสีเดียวกันนะคะ กับฝาหลัง ซี ทู มีลวดลายเป็นมอนสเตอร์ขนปุยค่ะ และรหัสสุดท้าย SRPL หกห้า เค Afternoon Chilling นะคะ รุ่นนี้จะเป็นสายหนังสีเหลืองนะคะ แล้วก็หน้าปัดเขานะคะจะมีลายของ character มิสเตอร์มาตินนะคะ ที่ยืนโพสท่าเล่นกับตัวอักษรที่เป็น automatic พร้อมกับมีแก้วกาแฟวางไว้ข้างๆค่ะ ขอบ bezel จะเป็นสีขาว กับตัวเรือนเคลือบสีดำนะคะ เป็นแบบด้านรุ่นนี้ จับคู่มาพร้อมกับสายสีเหลือง ประดับลายเส้นแบบนี้เลย แล้วก็ยังมาพร้อมกับเม็ดมะยมอะคริลิกสีเหลืองค่ะ แล้วก็ฝาหลังซีทู พร้อมโลโก้ Millions Monster นะคะ ถือเป็นตัวเรือนฉากปิดที่เก็บรายละเอียดแน่นกว่าทุกๆเรือนเลย โดยนาฬิกาทั้ง สาม รุ่นจะมาในกล่อง Limited ที่เป็นวัสดุไม้แล้วก็จะมีฝาปิดเป็นอะคริลิกใสนะคะ ตรงนี้สามารถลอกออกได้เลย แล้วก็จะมาพร้อมกับสายผ้าที่เอาไว้ใส่สลับได้ไม่มีเบื่อเลยค่ะ สำหรับอุปกรณ์ในกล่องนะคะ เปิดมาจะมีเป็นนาฬิกาที่มาพร้อมสายนาโต้ในกล่อง ซึ่งสายนาโต้จะมีมาให้ครบทั้ง สาม รุ่นเลยค่ะ แต่ว่าสายเขาก็จะมี detail ที่แตกต่างกันนิดหน่อยในเรื่องของวัสดุนะคะ อย่างตัวห่วงสายกับตัว buckle ค่ะ เขาอ่าอย่างตัวนี้ก็จะเป็นแบบเงา แล้วก็รุ่นสีเหลืองจะเป็นแบบด้านนะคะ แล้วก็สีชมพูจะเป็นสีเงินค่ะ แต่ว่าตัวสีของสายนาโต้แล้วก็ตัวลวดลายเนี่ยก็จะเหมือนกันเลย แล้วก็จะมีเป็นเล่ม booklet นะคะ ที่มีการ์ตูนให้อ่านด้านใน แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับคุณก๊อฟ แล้วก็แรงบันดาลใจที่ใช้ในการออกแบบนาฬิกาทั้ง สาม รุ่นค่ะสำหรับใครที่เป็นแฟนสตรีทอาร์ตหรือว่าเป็นแฟนของคุณก๊อฟหรือเป็นแฟนของ Seiko นะคะ ซีรีส์นี้เป็นอะไรที่น่าสะสมมากค่ะ ผลิตมาสีละ ห้าร้อย เรือนเท่านั้นนะคะ แล้วก็จำหน่ายเฉพาะในประเทศไทยเลย สำหรับใครที่สนใจสามารถเข้าไปชมได้ที่เว็บไซต์ TIMEKEEPER Shop หรือว่าทักช่องทางต่างๆของทางร้านได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็นำมาให้ชมเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปของช่อง TimeKeeper เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าจะเอานาฬิการุ่นใหม่รุ่นไหนมาให้ชมกันฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ